สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอท เซเว่น เอ็ม Score ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเหมือนเดิมนะครับผมก็คัดเอาสามคู่มาฝากกันในคลิปนี้ครับไปเริ่มที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นรอบคัดเลือกในรอบควอเตอร์ไฟนอลนะครับจะเล่นแบบเกมเดียวรู้ผลเลยนะครับโดยคู่แรกในเวลาห้าทุ่มตรงครับคาราบักจากอาเซอร์ไบจันจะเปิดบ้านเจอกับเชอริฟติรัสโพแชมป์ลีกจากมอนโดวาครับคาราบักรอบที่แล้วเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะซิเล็กจากมาซิโดเนียมาได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ตัวหลักๆของคาราบักยังเหมือนเดิมครับพวกโอวูซูครับอิสมาเอลอิบราฮัมลี่นะครับหน้าเป้าเป็นมาฮิเอมเรลี่พร้อมลงล่าตาข่ายฝั่งของเชอริฟติรัสโพเนี่ยเกมรอบที่แล้วเปิดบ้านเอาชนะโฟล่าจากลักเซมเบิร์กมาได้สองต่อศูนย์นะครับมีชาวเปโดรเบเนดิกมีออกแล้วก็หน้าเป้าเป็นอานาโตเล่อาบังที่จะลงเล่นนะครับเคยเจอกันผลสุดท้ายในเกมยุโรปต้องย้อนไปในยูโรปาลีกรอบคัดเลือกเมื่อสองปีที่แล้วครับปรากฏว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับเชอริฟชนะ หนึ่งศูนย์ แต่ว่าคาราบักก็ถล่ม สามศูนย์ นะครับทำให้พวกเขาผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มต่อไปได้ในตอนนั้นครับแน่นอนก่อนเกมคาราบักถูกยกให้เหนือกว่าครับด้วยเกรดชื่อชั้นเนี่ยคาราบักเป็นทีมที่เล่นในบอลยุโรปมาต่อเนื่องนะครับเอาง่ายๆว่า มีโอกาสไปถึง ยู ซี แอล แล้วก็รวมไปถึงยูโรปาลีกด้วยครับในขณะที่เชอริฟเนี่ยก็ออกสตาร์ทในเกมลีกของมอลโดวาชนะมาแปดเกมรวดครับแต่ว่ามาตรฐานยังดูห่างพอสมควรนะครับผมยังชอบไปที่คาราบักประสบการณ์ในเกมยุโรปคืนนี้เล่นในบ้านด้วยครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้ครับคู่ต่อมาที่หนึ่งสี่สิบห้านะครับกลาสโกเซลติกจากสกอตแลนด์ครับจะเปิดบ้านเจอกับเฟเรนวาลอสจากฮังการีครับเซลติกรอบที่แล้วเนี่ยเปิดบ้านถล่มเรกยาวิกจากไอซ์แลนด์มาหกต่อศูนย์นะครับนิวเลนนอนก็เตรียมจะส่งผู้เล่นตัวสำคัญเหมือนเดิมครับพวกไรอันคริสตี้สกอตบราวน์นะครับหน้าเป้าเป็นอองซงเน่เอดูอาร์ดลงล่าตาข่ายเหมือนเดิมฝั่งของเฟเรนวาลอสเนี่ยรอบที่แล้วเปิดบ้านชนะเยอร์กาเดนจากสวีเดนมาได้ สองศูนย์ นะครับมีแนวรับอย่างเอลดาซิลิตท่องเครื่องเป็นดาวิดซีเกอร์นะครับกองหน้าเป็นต็อกมันเอ็นกูล่าครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับก่อนเกมเซลติกถูกยกให้เหนือกว่าครับคือเซลติกเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วกับเกมในเซลติกพาร์คนะครับเคยเอาชนะทีมยังแรนเซียฟอาครูชมาแล้วครับเรียกได้ว่าถ้าเป็นบอลที่ไม่ได้เหนือกว่าเนี่ยเซลติกมักจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับยิ่งเฟรนวาลอสนี่น่าจะผ่านได้สบายครับชอบที่กลาสโกเซลติกนะครับหนึ่งประตูมีแน่ลุ้นประตูที่สองครับปิดท้ายที่เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับไปดูฟุตบอลลีกของรัสเซียกันบ้างนะครับเป็นนัดที่ห้าของฤดูกาลครับโลโคโมทีฟมอสโกอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับอามัดกรอสนี่อันดับหกโลโคโมทีฟมอสโกมีเจ็ดแต้มนะครับเกมล่าสุดเนี่ย บุกไปแพ้สปาร์ตักมอสโกมา หนึ่งต่อสอง นะครับ ผู้เล่นคนสำคัญเหมือนเดิมครับ สองพี่น้องอเล็กเซและอันทอนมิรันชุก ก็จะขึ้นริมเส้นซ้ายขวานะครับ คู่หน้าจะเป็นเอแดเล่นกับเฟดอร์สโมลอฟเหมือนเดิม ฝั่งของอามัดกรอสนี่ก็มี เจ็ด คะแนนครับ จากการชนะ สองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง เกมล่าสุดบุกชนะทีมน้องใหม่อย่างคิมกี้มา สองหนึ่ง นะครับ ตัวหลักๆเป็นอิสมาอิลลิมาเยฟกินีคารินนะครับ ข้างหน้าเป็นอันเดรสพอนเซ่ครับ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันโลโคโมทีฟเอาชนะไปกลับนะครับ ยิ่งถ้าย้อน สี่ เกมหลังสุดโลโคโมทีฟชนะทุกเกมครับ ผมยังมองว่าโลโคโมทีฟยังมีจุดเด่นคือเกมในบ้านนะครับ ฤดูกาลนี้เล่นในบ้านมา สอง นัดก็ชนะรวดครับ ดูแล้ว ไม่น่าจะพลาดครับ คืนนี้ สาม แต้มเชียร์โลโคโมทีฟมอสโกนะครับ สรุป สาม ทีมครับ ผมชอบไปที่คาราบัก กลาสโกเซลติก และโลโคโมทีฟมอสโกครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากไปด้วยสำหรับไลน์แอดของเราครับ แอท เซเว่น เอ็ม สกอร์ ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับ สวัสดีครับ